ชั่วนิจนิรันดร์ ประพันธ์โดยอัคนี ตอนที่ 9 เพราะมีคิวถ่ายน้อยกว่าทุกวัน พิมพ์อัปสรกำลังคิดว่าจะตรงกลับบ้านดี หรือไปหาเจนนิพาที่ทำงานดี เพื่อชวนไปไหนๆกันต่อตามประสาเพื่อนซี้ ยังไม่ทันสตาร์ทรถหรือตัดสินใจ ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น พิมพ์อัปสรขมวดคิ้วมองเบอร์ไม่คุ้นเคย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพิมพ์อัปสรใช่ไหมคะ คนทางปลายสายเอ่ยถาม นอกจากเบอร์โทรศัพท์ เสียงยังไม่คุ้นหูอยู่ดี ใช่ค่ะ ไม่ทราบจากไหนคะ พิมพ์อัปสรตอบรับและถามกลับ ดิฉันเป็นตัวแทนจากเจ้าของดอกไม้ค่ะ ท่านอยากเรียนเชิญคุณพิมพ์มาทานอาหารด้วยกันสักมื้อ ไม่ทราบสะดวกวันไหนคะ ไม่ทราบสะดวกวันไหน ไม่ใช่สะดวกหรือเปล่า ถ้าไม่เพราะความอยากรู้ว่าเจ้าของดอกไม้ช่อไหน และเขาคือใคร คิดว่าการสนทนาคงจบลงแค่นี้ แต่นี่ความอยากรู้มีมากกว่า พิมพ์อัปสรจึงถามออกไปว่า ดอกไม้ ค่ะ กุหลาบแดงที่ถึงมือคุณพิมพ์ทุกวัน เป็นของเจ้านายดิฉันเอง ฝากขอบคุณท่านด้วยนะคะ คู่สนทนาเรียกเจ้าของช่อกุหลาบแดงว่าท่านทุกคำ ท่าทางจะใหญ่โตไม่น้อย พอจะบอกดิฉันได้ไหมคะ ว่าเจ้านายคุณคือใคร มาแล้วคุณจะทราบเองค่ะ ดิฉันขอนัดหมายเลยได้ไหม แม่เลขาคนนี้ท่าทางเอาแต่ใจน่าดู แถมยังเล่นแง่จนน่าหมั่นไส้ พิมพ์อัปสรชำเลืองช่อกุหลาบแดงบนเบาะทางด้านซ้าย ชั่งใจอย่างหนัก ไป ไม่ไป อยากรู้ ไม่อยากรู้ ไม่เห็นอยากรู้ แต่ ก็ได้ค่ะ วันนี้เลยเป็นไงคะ ฉันว่างพอดี แต่คงกลับดึกไม่ได้ หวังว่าท่านของคุณคงจะเข้าใจ แน่นอนค่ะ น้ำเสียงเจือความสมใจค่อยฟังดูดีขึ้นอีกหน่อย ตอนนี้คุณพิมพ์อยู่ไหนคะ ดิฉันจะส่งรถไปรับ พิมพ์อัปสรประท้วง งดให้คนขับรถคอยรับส่งตั้งแต่จบมัธยมปลาย เพราะอายที่ถูกเพื่อนล้อว่าเป็นคุณหนู การได้ขึ้นรถโดยสารประจำทางนั่งบ้าง ยืนบ้าง พร้อมกับเพื่อนๆ เป็นความสนุกสนานอย่างใหม่หลังจากนั้น และคล่องตัวมากกับการขับรถไปไหนมาไหนเอง รถคันแรกเป็นของขวัญจากการสอบติดมหาวิทยาลัย พิมพ์อัปสรไม่คิดว่าตัวเองจะอยากกลับไปเป็นคุณหนู ให้ใครต้องรับส่งอีกครั้ง คำตอบที่ให้คู่สนทนาทางโทรศัพท์เมื่อเกือบครึ่งชั่วโมงก่อนจึงเป็น บอกทางมาเถอะค่ะ ฉันจะขับรถส่วนตัวไปเอง สถานที่นัดหมายคือร้านอาหารญี่ปุ่นบริเวณชั้นล่างของโรงแรมชื่อดัง โรงแรมแห่งนี้อยู่กลางเมือง ผู้คนพลุกพล่าน พิมพ์อัปสรเคยมาหลายต่อหลายครั้ง เพราะถูกใจรสชาติเค้กของร้านเบเกอรี่ร้านหนึ่งที่นั่น สวัสดีค่ะคุณพิมพ์ ดิฉันนลินีที่คุยโทรศัพท์กับคุณ เชิญทางนี้ค่ะ ผู้หญิงที่แนะนำตัวว่าชื่อนลินี แต่งตัวค่อนข้างเปรี้ยวจัด ไม่เข้ากับน้ำเสียงเข้มงวดยามสนทนาด้วย หล่อนสวมกางเกงผ้าเนื้อดีสีขาว เสื้อคอลึกสีแดงเพลิง ที่ไม่ต้องก้มก็แทบเห็นไปถึงตับไตไส้พุง พิมพ์อัปสรเดินตามนลินีไปเงียบๆ จนถึงร้านอาหารญี่ปุ่น ฝ่ายเดินนำหยุดหน้าห้องห้องหนึ่ง ท่านคะ คุณพิมพ์มาแล้วค่ะ
เชิญเข้ามา
ฟังจากเสียง ท่าทางท่านของนลินีคงอายุไม่ใช่น้อย นลินีเป็นฝ่ายเปิดประตูบานเลื่อน ให้ชายวัยกลางคนท่าทางภูมิฐานผู้หนึ่ง นั่งขัดสมาธิอยู่บนพื้นปูเสื่อตาทามิ หน้าโต๊ะขัดมันเตี้ย ที่เต็มไปด้วยอาหารจำนวนไม่น้อย เขายิ้มพรายยามเห็นพิมพ์อัปสรก้าวตามเข้ามา ลุกขึ้นรับไหว้หญิงสาวด้วยแววตาวาววับ อย่างคนที่ถูกมองเห็นแล้ว เพิ่งนึกเสียใจว่าไม่ควรทำบ้าๆ ด้วยการรับนัดคนแปลกหน้า ยังดีหน่อยที่สถานที่นัดเป็นร้านอาหาร ถึงจะเป็นห้องส่วนตัว แต่วัสดุทำจากกระดาษเพื่อให้ได้บรรยากาศญี่ปุ่น ทำให้เสียงต่างๆได้ยินถึงกันหมด ชายแปลกหน้าคงไม่กล้าทำอะไร นลินีปล่อยพิมพ์อัปสรนั่งลงตรงข้ามท่านเพียงผู้เดียว ตัวเองหลบมานั่งมุมหนึ่งของห้อง
ยินดีจริงๆที่คุณพิมพ์ยอมรับนัดผม
ชายเจ้าของช่อกุหลาบแดงเอ่ยน้ำเสียงแสดงว่าดีใจจริง ขอบคุณเช่นกันค่ะ ที่คุณ
อาจหาญครับ ผมติดตามผลงานคุณพิมพ์ตั้งแต่แรก รู้สึกชื่นชม หวังว่าคุณคงไม่รังเกียจดอกไม้พวกนั้น
ผู้หญิงไม่เคยรังเกียจดอกไม้ค่ะ พิมพ์อัปสรตอบอ่อนหวานเป็นธรรมชาติ ดิฉันรับนัดก็เพราะเรื่องนี้ อยากจะขอบคุณค่ะ ดอกไม้สวยมาก แต่ว่าไม่ต้องส่งอีกดีกว่านะคะ ดิฉันเกรงใจ ช่อหนึ่งคงแพงมาก
คุณปฏิเสธได้นุ่มนวลทีเดียวนะ
อาจหาญตอบอย่างที่พิมพ์อัปสรไม่รู้ว่าเป็นคำชมหรือประชด
เชิญทานอาหารก่อนเถอะครับ เรื่องอื่นค่อยคุยกันระหว่างทานก็ได้
อาจหาญเชื้อเชิญ คีบปลาดิบใส่จานให้อย่างเอาอกเอาใจ พิมพ์อัปสรอยากปฏิเสธพร้อมกับขอตัวกลับเดี๋ยวนั้น แต่คิดว่าคงเป็นการกระทำรุนแรงเกินไป กะว่านั่งสักเดี๋ยวค่อยขอตัวคงไม่สาย
ทราบมาว่าคุณพิมพ์เพิ่งรับบทเป็นนางเอกเรื่องแรก
ใช่ค่ะ แปลกนะคะ ดิฉันไม่คิดว่าผู้ชายจะติดตามละครเหมือนกัน ผู้ชายส่วนใหญ่ให้ความสนใจเรื่องข่าวบ้านการเมือง เรื่องกีฬาเสียมากกว่า คำพูดนั้นเรียกเสียงหัวเราะจากอาจหาญ แววตาเขาพราวขึ้นอีกนิด
ผมติดตามคุณมากกว่าละคร
คำตอบตรงไปตรงมา เกือบทำพิมพ์อัปสรสะอึก มือที่จับตะเกียบเกร็งขึ้นมาจังหวะหนึ่ง ขอบคุณค่ะ คุณอาจหาญคะ ดิฉันว่านี่ก็ค่ำมากแล้ว คงต้องขอตัวกลับก่อน
อะไรกัน จะกลับแล้วเหรอ
ค่ะ คงต้องขอตัวจริงๆ เดี๋ยวที่บ้านจะเป็นห่วง อาจหาญนิ่งไปนิด แล้วคำตอบของเขาก็เหมือนมือมืดยกภูเขาลูกโตออกจากอก
ก็ได้ ผมไปส่งที่รถ
ลุกขึ้นหันมาสั่งนลินี
คุณอยู่นี่จัดการเคลียร์ค่าอาหาร
ค่ะท่าน อากาศด้านนอกปลอดโปร่งจนพิมพ์อัปสรเผลอสูดเข้าเต็มปอด สาบานกับตัวเองว่าจะไม่ประมาทในการรับนัดใครอีกแล้ว ต่อให้อยากรู้แค่ไหนก็จะไม่ยอมมาพบคนแปลกหน้าให้ต้องรู้สึกหายใจไม่ทั่วท้องอีกเป็นอันขาด ขอบคุณสำหรับดอกไม้และอาหาร ขอตัวก่อนนะคะ พิมพ์อัปสรกล่าวลาอย่างเป็นทางการ ก้าวเข้ารถประจำตำแหน่งคนขับ ดึงประตูปิดแต่ไม่สำเร็จ เพราะอาจหาญก้าวขึ้นมาใช้ตัวกั้นไว้ ก้มลงถามใบหน้าแทบชิดกัน พิมพ์อัปสรผงะหนีอย่างตกใจ
คุณจะกลับจริงๆนะเหรอ
จริงสิคะ คิดว่าตอบออกไปเสียงแข็ง แต่ที่จริงสั่นระรัว รู้สึกไม่ดีกับท่าทางคุกคามของอีกฝ่าย
ผมไม่คิดว่าคุณจะไม่รู้นะ ว่าผมนัดคุณมาทำไม
น้ำเสียงเขาเยาะเหยียดชอบกล พิมพ์อัปสรหน้าตึง ดิฉันทราบ เท่าที่คุณนลินีบอก
ถ้างั้น คุณก็ถูกใจผมขึ้นอีกนิดแล้ว
อาจหาญเหยียดยิ้ม ดิฉันไม่เข้าใจ คุณอาจหาญคะ ดิฉันว่าคุณถอยไปดีกว่า อย่าให้เป็นเรื่องเลยค่ะ
ผมแค่จะเจรจา
เขาไม่ลดละ
ผมชอบคุณมากนะ พิมพ์อัปสร ตั้งแต่เห็นครั้งแรกในโฆษณาก็ว่าได้ เรามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นไม่ดีกว่าหรอ แล้วคุณอยากได้อะไร ผมจะให้
เลือดทั้งหมดในกายสูบฉีดขึ้นมารวมอยู่บนหน้า พิมพ์อัปสรรู้สึกถึงความร้อนเห่อและร่างกายสั่นเทิ้มด้วยโทสะ เรารู้จักกันเกินพอแล้วค่ะ ถ้าคุณต้องการอย่างนั้นไปหาข้างหน้าดีกว่า พิมพ์อัปสรตอบ ผลักอกอาจหาญเพื่อให้เขาพ้นจากประตูรถ พยายามจะปิดและขับหนี แต่อีกฝ่ายไม่สะดุ้งสะเทือนสักนิด สีหน้าอาจหาญเข้มขึ้นอย่างน่ากลัว
คุณปฏิเสธผมจริงๆ หรือแกล้งใส่ซื่อเพื่ออัพค่าตัวกันแน่ฮึ
คุณอาจหาญ ฉันไม่ไปไหนกับคุณทั้งนั้น ไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีก เข้าใจไหม
ยิ่งปฏิเสธผมก็ยิ่งชอบ ผู้หญิงพยศนี่มันน่าปราบนักละ
อาจหาญว่าพลางหัวเราะ พิมพ์อัปสรมัวแต่พยายามผลักเขาออก จึงไม่สังเกตเห็นมืออาจหาญไขว้หลัง ทำอะไรบางอย่างจนเห็นมันในระยะใกล้ ผ้าเช็ดหน้าสีเข้มกลิ่นฉุน ถูกโปะลงเกือบถึงจมูก หญิงสาวตกใจแทบสิ้นสติ พอเดาได้ว่ามันคืออะไรก็ใกล้เกินกว่าจะหลีกหนี แต่แล้วจากที่คิดว่าคงเสียท่าแน่ มือของอาจหาญกลับถูกกระชากห่างออกไป ร่างเซจนแผ่นหลังกระแทกรถที่จอดใกล้ เสียงคำรามสบถในลำคอดังพอให้พิมพ์อัปสรอาจหาญได้ยิน ก่อนเจ้าของเสียงจะประเคนหมัดเข้าปากครึ่งจมูกครึ่ง เรียกเลือดให้คนถูกกระทำที่ไม่มีสิทธิ์ตอบโต้ เพราะเจ้าของหมัดหนักกระชากผ้าเช็ดหน้าชุบยาสลบโปะจมูกแล้วกดจนแน่ใจ ร่างอาจหาญอ่อนปวกเปียก ไถลรูดลงกองกับพื้นเหมือนไร้กระดูก พิมพ์อัปสรมองเหตุการณ์ตรงหน้าด้วยสีหน้าตื่นกลัว หล่อนทั้งช็อกทั้งดีใจ เมื่อเห็นใบหน้าพลเมืองดีชัดๆ ราเมศหันขวับจากจัดการอาจหาญ ตรงเข้ากระชากแขนพิมพ์อัปสร สีหน้าเหมือนพร้อมอาละวาดได้ทุกเมื่อ ดันคำพูดต่างๆของพิมพ์อัปสรกลับลงคอไปอย่างเดิม
ปัญญาอ่อนหรือเปล่า รู้จักมันหรือไง ถึงมาหามันถึงที่ คิดไหมว่าถ้าไม่มีใครเห็นจะถูกพาไปทำอะไรบ้าง
ราเมศระเบิดอารมณ์ หัวใจยังเต้นรัวเร็วกว่าอัตราปกติด้วยความรู้สึกอัดแน่นข้างใน แค่คิดว่าช้าอีกนิดเดียว พิมพ์อัปสรจะเสียท่าอาจหาญ นักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จชั้นแนวหน้า ที่มีประวัติลับๆเรื่องข่าวโลกี เขาจ้องหน้าหญิงสาวเหมือนจะฉีกหล่อนเป็นชิ้นๆ พี่เมธมาที่นี่ได้ยังไง ถามเสียงสะอื้น
ยังจะย้อนถามอีก เรื่องนั้นมันสำคัญนักหรือไง
เขาดุกลับ โชคดีเท่าไหร่แล้ว ที่เขาใจลอยขับรถตามพิมพ์อัปสรโดยไม่รู้ตัว และบังเอิญมาเห็นเหตุการณ์ไม่ชอบมาพากลเข้า ตั้งแต่เจอหน้ากัน ราเมศเอาแต่ตะคอกใส่ด้วยถ้อยคำรุนแรง แต่พิมพ์อัปสรกลับไม่รู้สึกโกรธสักนิด น้ำตาเอ่อท้นขอบตาขึ้นจนปวดแสบ แล้วไม่นานม่านน้ำใสๆก็บดบังภาพราเมศจนมิด แต่เขาอยู่ใกล้มาก แค่เอื้อมเท่านั้นเอง พี่เมธ ร่างบางโผเข้าหาอกอุ่น ปล่อยโฮกับอกกว้างด้วยความรู้สึกวางใจ ราเมศตกใจในวินาทีแรก ก่อนความรู้สึกอบอุ่นจะแผ่อิทธิพลเข้ามาในหัวใจจนเต็มพื้นที่ สองแขนของเขาโอบรอบตัวพิมพ์อัปสร กอดปลอบ พร้อมกับลูบผมแผ่วเบา
ไม่มีอะไรแล้ว ไม่ต้องกลัว
หากสนใจดาวน์โหลด Ebook เรื่องนี้และเรื่องอื่นๆ สามารถทำได้โดยคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือแบนเนอร์ของช่องอัคนีsTime ถ้าชอบนิยายเรื่องนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นักเขียนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า ขอบคุณค่ะ